เผื่อว่ามีใครที่ยังไม่รู้นะครับ ลูกค้า True สามารถกดรับสิทธิ์ SMS โทรฟรี แล้วก็ใช้เน็ตฟรีได้ด้วยครับสำหรับวิธีการกดรับสิทธิ์ฟรีจะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้จะพาไปดูกันครับ ก่อนมาดูอย่าลืมกดติดตามกดใจและกดแชร์ด้วยนะครับได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ วิธีการรับสิทธิ์นะครับ อันดับแรกให้โหลดแอป ทรูไอ ดี มานะครับ มีทั้งบน iPhone แล้วก็ Android นะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับให้แตะไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่แท็บสิทธิประโยชน์นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ True Bonus ครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเน็ตฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โทรฟรี สามสิบ นาที SMS ฟรี ห้าสิบ ข้อความครับ รวมไปถึง True Wi-Fi ก็มีให้เล่นด้วยครับ ลองกดเน็ตฟรีกันนะครับ เล่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ในกรณีที่เรามีหลายเบอร์นะครับ ก็สามารถกดรับสิทธิ์ได้หลายเบอร์นะครับ โดยได้รับสิทธิ์สูงสุดถึง สิบ สิทธิ์ต่อเดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใช้งานมานานแล้วแค่ไหนครับ เดี๋ยวลองกดรับสิทธิ์ที่เบอร์นี้ดูนะครับ กดรับสิทธิ์ได้เลยครับ รับสิทธิ์แล้วนะครับ ให้รอ SMS ยืนยันครับ ก็เริ่มใช้งานได้เลย หลังจากที่กดรับสิทธิ์แล้วนะครับ ก็จะมี SMS มายืนยันครับ ว่าสามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลองกดโทรฟรีอีกสักอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สามารถโทรฟรีได้ สามสิบ นาทีครับ และตอนนี้เราก็ได้ SMS ยืนยันแล้วครับจาก True Bonus นะครับ โทรฟรี สามสิบ นาทีภายในเครือข่ายจนถึงเที่ยงคืนวันนี้ครับ เงื่อนไขในแต่ละเบอร์นะครับว่าได้รับกี่สิทธิ์ก็คือตามนี้เลยครับ และอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือต้องใช้บริการอย่างน้อยนะครับเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ หรือว่าเป็นเบอร์เติมเงินเนี่ยต้องเติมเงินขั้นต่ำอย่างน้อย หนึ่งร้อย บาทครับ วิธีการกดรับสิทธิ์จะเห็นว่าทำได้ง่ายเลยนะครับ ลองทำตามมาดูนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ครับ